ทำการบวกค่าไว้อะค่ะ กดไปแล้ว
มันก็เด้งเข้าก่อน5 ที
1 2 4ครั้งที่5ครับผม
โอ้ยเหี้ย
แต่เคียอะไร5 บวก 1ก็ต้อง5 6ดีสัตว์
แตก
โรงเรียนไม่ไป
แตก
ตุ่ม
เรียบร้อยกลับบ้าน
ถ้าติดนะมึงไอ้เหี้ยกูโดดยันหน้าพวกมึงลายตัวเลยสัตว์
หัวแตก
ไปไปนี้
ทิ้ง
หนึ่งจะกดแล้วนะ สอง
การแจก
เอาใหม่เอาใหม่
ไปเลยลุงเวลามันหน้าบ้านเก็บตังค์ซื้อบ้าน
นี่ครับกดไปแล้วกดไปแล้ว กดไปแล้วกดไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ดูไอ้สัตว์แล้วก็กดเข้าไปหนึ่งที แล้วแม่งก็จะแตกไอ้สัตว์แตก เอาไอ้เหี้ยติดบวก3เย็ดโด7 ล้าน 2มึงดู
เฮ้ย เฮ้ย ติดติดติด เอ๊ะติดได้ โอ้โห
หัวร้อน
หัวร้อนครับหัวร้อนครับ
ไอ้สัตว์4 บวก 1
จน2 ครั้งนะครับ1 2กดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย